สวัสดีครับทุกคนผมแม็กซ์สายชิลล์เปิดดิวความอร่อย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ซอยประชาสโมสร 20/1 จังหวัดขอนแก่น จะพาทุกคนมาพบกับร้านอาหารที่เปิดใหม่นะครับ ร้านนี้ก็มีชื่อว่าสโมสรลาบก้อย เริ่มจะหิวแล้ว เดี๋ยวไปชิมกันเลย มาครับผม นี่ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านประชาสโมสรลาบก้อยนะครับ ก็มีเมนูมากมายที่จัดเตรียมให้ผมแล้ว วันนี้เรามาลองชิมเลยแล้วกัน ว้าว อย่างแรกเลย นี่ โอ้โห นี่คือซอยจุ๊นะครับผมมีทั้งเนื้อสดๆ และก็ยังมีตับหวานแม็กซ์สายชิลล์ ชิมก่อนครับพี่น้อง จิ้มเข้าไป ดูความอร่อย แซ่บอร่อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ก็คือหม่ำนะครับ จิ้มแซ่บๆ มากินก้อยนะ คำโตๆ กินก้อยเนี่ยอยากให้ดูนี่ฮะ texture ของเนื้อเขาเนี่ยทำอร่อยมากเลย นี่คือเนื้อแดดเดียว ชิมก่อนนะกัน เนื้อนุ่ม ละมุนลิ้นมากเหรอ texture ของความมันเนี่ย ฟินมาก อร่อยกลมกล่อมนะ ทุกคนตรงนี้ไส้กรอกอีสาน ความเป็นอีสานเนี่ยต้องมีไส้กรอกอีสาน ผมจะกินให้ดู อันนี้ไม่เผ็ดนะ ไส้กรอกอีสานเขาเนี่ยอย่างเด็ดเลยอ่ะ ที่สำคัญ ทีเด็ดเลยอ่ะ ต้มอ่ะแซ่บเขาเนี่ยให้กันมาแบบจุกๆกับเนื้อเอ็น น้ำซุปกลมกล่อมมากครับทุกคน เด็ดจริงๆอร่อยทุกอย่างเลย เอ้า อะไรครับพี่
อ้าวสวัสดีครับครับผม
นี่คืออะไรครับ
อันนี้ต้มแซ่บกระดูกหมูครับผม
ต้มแซ่บกระดูกหมู
ครับผม
ผมนึกว่าจะมีแต่เมนูเนื้อเท่านั้นนะครับ
อ๋อไม่ครับเรามีเมนูหมูด้วยครับ
เมนูหมูด้วย
ครับมีคอหมูย่างแล้วก็ลาบหมู
โอ
แล้วก็ต้ม้แซ่บกระดูกหมูเสริม
ต้มแซ่บกระดูกหมู
สำหรับคนไม่ทานเนื้อครับ
เอาครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
พี่แอ๊กครับผมพี่แอ๊ก
อ๋อพี่แอดเชิญนั่งก่อนเลยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่แอดช่วยแนะนำร้านของเราให้ ฟังหน่อยครับ
พอดีผมเปิดอยู่บ้านทุ่มครับเนี่ยพอดี อยู่ใกล้สนามกอล์ฟแดนคูนทางบ้านทุ่มแล้ว
ครับผม
ก็เลยย้ายมาเปิดในเมืองครับ
ครับเดี๋ยวผมขอชิมก่อนได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
โอ้โห นี่ครับทุกคนนอกจากเมนูเนื้อแล้วยังมีเมนูหมูอีก
ครับใช่ครับใช่
หมู ชื่อเมนู
ต้มแซ่บกระดูกหมู
ต้มแซ่บกระดูกหมู
สำหรับคนไม่ทานเนื้อ
พี่แอดไม่ได้ธรรมดานะฝีมือการทำอาหารเนี่ย
ครับเปิดอยู่นู่นมา15 ปีครับผมครับย้ายมาเปิดในเมืองครับ
15 ปีเหรอครับ ผมก็ถือว่าผมได้กินทุกเมนูแล้วฮะพี่
อ่าครับ
อร่อยมากเลยครับพี่
ครับครับขอบคุณครับ
ผมอยากให้พี่แอดเนี่ยแนะนำว่าถ้า ท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะมาชมอยากจะมาชิม
ครับ
อยากจะมาลองมาได้ยังไงบ้างครับ
อ๋อมาได้ครับมาได้ครับมาเส้น ประชาสโมสรครับผมผ่านโรงแรมอวานีครับ
มาจะสม เอาวันนี้
ครับครับมาประมาณ20 เมตรครับ
ร้านนี้
สังเกตได้ง่ายติดเซเว่นครับผมครับ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรครับ
ร้านประชาสโมสรลาบก้อยครับ
ทำไมถึงชื่อว่าร้านประชาสโมสร
เพราะว่าเราอยู่
ที่ถนนประชาสโมสรอ๋อประชาสโมสรอยู่ที่ป้ายผมสังเกตแล้ว
ประชาสโมสรครับ ครับ อ่า
20 ซอยประชาสโมสร 20/1
ใช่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 
ใช่ไหมครับโอ้
ครับเขตเศรษฐกิจด้วยในเมืองขอนแก่นครับครับครับ
ใช่ครับ เอาเป็นว่าวันนี้แม็กซ์สายชิลได้มาเปิดดีลความอร่อยแล้วนะครับทุกเมนูอร่อยมากครับ อย่างนี้นะครับพี่แอดผมแม็กซ์สายชิลมาเปิดดีลแล้ว
ครับผม ครับ
ผมบอกเลยว่าให้3ผ่านครั
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บ